อ้าว สวัสดีครับ ผมแสตมป์ Y for you นะครับ วันนี้แสตมป์จะขึ้นคอนเสิร์ตที่ IDOL EXCHANGE นะครับผมจะขึ้นกับใครไปรอดูเลยนะครับอุ้ยตอนนี้ใกล้เวลาแล้วต้องรีบไปแล้ว
เอ้าพี่แสตมป์ไม่รอกันเลยอะ เอ้า สวัสดีครับเล้ง ณัฐพลนะครับจาก Y for you วันนี้นะครับ ผมจะขึ้นคอนเสิร์ต IDOL EXCHANGE ไปดูกันไปดูกัน บอกให้รอไม่รอ
โอ้โหช้าจังเลยอะตื่นเต้นไหมเนี่ย
นิดนึง
อืม
ไม่ค่อยมั่นใจเลย
อืมอืมอืม วันนี้เราก็ ขึ้นเวทีด้วยกันนะครับผมไหนลองซ้อมหน่อยดิดูหน่อยว่าได้หรือเปล่าเพลงของเราเลย
เอาเลยเหรอ
อืมอืม
ก็ต้องซ้อมด้วยกันดิ
อ่ะได้ได้มา
เอามาสาม
สองอ่ะ
ฉันเป็นตัวท็อปกว่าใครที่เธอเคยเจอ พูดจริงนะเออใครก็บอกฉันฮอตเกินฉันเป็นตัวท็อปกว่าใครที่เธอเคยเจอ รีบเลยนะเธอถ้าช้าฉันคงไม่แคร์
เหนือมองดวงดาว ที่ไกลไกล หวังไว้ในใจ จะไปให้ถึง ดวงดาวนั้น ฉันเดินในฝัน อยู่ไปตรงนั้นตรงจุดหมาย ใจบอกกับกาย ได้สักเพียงไหนจะก้าวไปไม่หวาดหวั่นอาจมีเหนื่อยล้าอ่อนแรงแต่เรา ไม่ท้อ หากล้มจะลุกขึ้นสู้มันต่อ ไปสู่ดวงดาว นี่คือทางฝันที่สวยงาม นี่คือทางแห่งดาว ไปเป็นดาวที่สวยที่พราวพราวเปล่งประกายทั่วฟ้า มุ่งไปสู่ฝันให้รังรอ มันจะดีต่อใจ ทางเดินแห่งนี้แสนยิ่งใหญ่ จะเป็นความหมาย Go, go, let you show. This is why I go, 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 get away. This is why I go, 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 let you show. This is why I go, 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 get away. This is why I go. หากมีเหนื่อยล้าอ่อนแรงแต่เราไม่ท้อ หากล้มจะลุกขึ้นสู้มันต่อ ไปสู่ดวงดาว นี่คือทางฝันที่สวยงาม นี่คือทางแห่งดาว ไปเป็นดาวที่สวยที่พราวพราวเปล่งประกายทั่วฟ้า มุ่งไปสู่ฝันให้รังรอ มันจะดีต่อใจ ทางเดินแห่งนี้แสนยิ่งใหญ่ จะเป็นความหมาย มายาไอดอล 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 มายาไอดอล
ต่อไปนะครับ ขอบคุณนะครับ เตรียมพบกับบทเพลงซิงเกิลแรกของน้องเล้งณัฐพลนะครับ ตัวท็อป
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ อันนี้เป็นเพลงใหม่ซิงเกิลใหม่ของผมเลย ก็ สามารถฟังได้ที่ YouTube แล้วก็ทุกสตรีมมิ่งต่างๆทั่วโลกเลยครับ
เพียงแค่มองเธอแรกเจอถูกใจจริงๆเธอบอกว่าใช่เลย แค่ส่งยิ้มไปก็พร่ำเพ้อหลงรักทันทีจนใจเธอไม่ไหว แค่ฉันยิ้มมาก็ชื่นใจหากผู้ใจเทียบกับฉันคงแพ้พ่าย หากมีแหวนเพชรคงสวมให้จะบ้านจะรถเธอมอบให้ทั้ง ใจ น่ารักอย่างฉัน
ใครว่ามีมากมายแค่ฉันอ่อนเธอใจคงแทบละลายเคยมีใครอย่างเธอยังถ้าอยากจะทักตอนนี้คงไม่ทันเดี๋ยวใครเป่าเยี่ยนไปก่อนนะ ฉันเป็นตัวท็อปกว่าใครที่เธอเคยเจอ พูดจริงนะ ใครก็บอกฉันฮักเกินฉันเป็นตัวท็อปกว่าใครที่เธอเคยเจอ รีบเลยนะเธอถ้าช้าฉันคงไม่แคร์ โอ้พี่นั้นตัวท็อปถ้าก็บอกพี่ป๊อปนะคนของเพลงล็อกที่น้องฟังอีกส่งยิ้มไปนะคงช็อกใจละลายโดนน็อกเออพี่นั้นจะ so hot แบบว่าได้อีก พี่นั้นเป็นนะเพราะว่าให้คนให้เปรียบไม่มีใครที่จะคิดจะเดินมาเทียบฉันจะยืนหนึ่งที่ไม่ให้ใครมาเหยียบเพราะพี่นั้นท็อปก็จะไม่มีใครมาเทียบน่ารักอย่างฉันใครว่ามีมากมายแค่ฉันอ่อนเธอใจคงแทบละลายเคยมีใครอย่างเธอยังถ้าอยากจะทักตอนนี้คงไม่ทันเดี๋ยวใครเป่าเยี่ยนไปก่อนนะ ฉันเป็นตัวท็อปกว่าใครที่เธอเคยเจอ พูดจริงนะ ใครก็บอกฉันฮักเกินฉันเป็นตัวท็อปกว่าใครที่เธอเคยเจอ รีบเลยนะเธอถ้าช้าฉันคงไม่แคร์ โอ้ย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 ตัวท็อป โอ้ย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 ตัวท็อป น่ารักอย่างฉันใครว่ามีมากมายแค่ฉันอ่อนเธอใจคงแทบละลายเคยมีใครอย่างเธอยังถ้าอยากจะทักตอนนี้คงไม่ทันเดี๋ยวใครเป่าเยี่ยนไปก่อนนะ ฉันเป็นตัวท็อปกว่าใครที่เธอเคยเจอ พูดจริงนะ ใครก็บอกฉันฮักเกินฉันเป็นตัวท็อปกว่าใครที่เธอเคยเจอ รีบเลยนะเธอถ้าช้าฉันคงไม่แคร์
ขอบคุณครับ
ว้าวนี่คือLengStamp ค่ะ หนึ่งสองสามมืออาชีพปุ๊บ
โอเคครับไปครับ
อ่าโอเค นะคะวันนี้พบแมนดีมากปรบมือ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้จริงๆดีไหมคะดีไหมคะ ดีเนาะอุ้ยไม่มีกำลังใจเลยดีไหมคะ ดี ดีดีแบบดีแบบ
ดีไหมครับดีไหมคร
ดีจนอัอกพูดไม่ออกบอกไม่ถูก
บ
ดีจะพูดไม่ออกบอกไม่ถูกไง
ขอบคุณครับ
อ่าเดี๋ยวให้ฝากรายการดีกว่า เมื่อกี้มีการเปิดรายการ อี พี ก่อนหน้าด้วยใช่ไหมคะ เดี๋ยวให้ฝากรายการดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับ อันเนี้ยหลาย ๆ คนอาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นซีรีส์หรือเปล่านะครับ จริง ๆ เราเป็นรายการคู่จิ้นนะครับ เป็นรายการ วี เจ ที่จะ on ในช่องมายาทีวีครับ ชื่อรายการ Y for You นะครับผม
พอ
จะเป็นรายการที่เกี่ยวกับพาไปกินไปช็อปไปใช้หรือว่าไปตะลุยกองถ่ายพวกซีรีส์วายหรือว่ายูริอะไรอย่างนี้เลยครับ
กองถ่าย
อ่า
ซึ่ง on ที่ไหนยังไงกี่โมงนะครับ
เรา on on ที่ทางช่องมายาทีวีนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทุกวันเสาร์ครับ แล้วก็เราจะพาไปตะลุยกองถ่ายเกี่ยวกับศิลปินดารา ที่แฟนคลับอยากให้ไปไดเรกไปคือเราจะไปทุกที่ทุกอย่างเลย
คืออยากให้ไปไหนไปหมดอยากให้ไปกองถ่ายไหนไปไปทุกที่เลยโดยเฉพาะซีรีส์วายวายหญิงวายชายไปหมดเลยนะคะรวมถึงตะลุยกินท่องเที่ยวเดินทางไปนู่นไปนี่ไปหมดเลยนะคะก็สามารถรับชมได้แน่นอนว่าหลากหลายอรรถรสแน่นอนรวมถึงไปบุกกองถ่ายนี่เราอาจจะได้แบบว่าได้
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ไปหมดเลยครับ ใช่ครับใช่ครับ
secret อะไรมาสักอย่างหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่คือแบบเคล็ดลับที่แฟนคลับไม่รู้ว่าคนเบื้องหลังการเขาทำงานกันยังไงอะไรอย่างนี้เราจะให้ทุกคนได้ดู
เออ บางทีเราอาจจะได้มุมแบบว่าสวีทหวานๆมาแล้วถึงคู่ของเราด้วยใช่ไหมคะเล้งแซวอันนานะคะอ่ะเดี๋ยวเชิญตากล้องได้เลยค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับผมครับผม อ๋อขออนุญาตถ่ายเก็บรูปภาพเลยนะครับ
ขอเก็บนิดนึงนะคะ บางทีอาจจะไปอยู่ใน
ตอนตอนนี้คือ
อี พี สัก อี พี หนึ่ง
อ่าคือคือตอนนี้คือพวกเรากำลังถ่ายทำอยู่นะครับ ก็จะเห็นแบบแฟนๆทุกคนอยู่ในหน้ากล้องถ่าย อี พี ที่สี่อยู่ครับ อันนี้คือเก็บภาพบรรยากาศยังไงอยากแอคเลยคิดว่าตัวเองสวยตัวเองหล่อจัดเต็มมาเลยครับมา
ใช่ค่ะอ่ะ ถูกต้องตอนนี้ทุกคนอาจจะอยู่ใน อี พี ที่เท่าไหร่สัก
ใช่
อันหนึ่งนะคะอ่ะมาค่ะทุกคนยิ้มนะคะ ขอเชิญกล้องแรกค่ะสามสองหนึ่งรูปแรกนะคะ ต่อไปกล้องที่สองค่ะกล้องที่สองนะคะ
ขอคลิปขอคลิปได้ไหมครับหนึ่งสองสาม Y for you พร้อมกันได้ไหมครับ ขอความร่วมมือเลยนะครับหนึ่งสองสาม Y for you นะครับมาขอคลิปวิดีโอนะครับ
อ่ะสามสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
five four you
Y for you
ขอบคุณนะครับ ทุกคนที่มาหาเลยมีของมาให้เยอะแยะมากมายเลยหวังว่าจะชอบโชว์ครั้งนี้เนาะแล้วก็ฝากรายการของเราด้วยนะครับ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ
ครับเก่งมากเก่งมาก
เก่งมากเก่งมากที่สุดเลย
<laughs> สวัสดีครั
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บวันนี้เป็นโอกาสที่ดีมาก ๆ เลยอยู่กับคุณอูนินักแสดงจากเกาหลีนะครับผม
ครับผม
เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์คุณอูนิกันนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
How are you?
I'm very good, I'm very good. And this is my second time Thailand.
ว้าว
Wow.
ว้าว Why you choose to come to Thailand?
Uh, because first time, uh, many people talk to me that I look like a little bit a Nikun.
อ่า
Ah, two P M, yeah. So after that, um, I start TikTok
อ่า
and P Charlie,
อ่าอ่า ดูดิกัน
Charlie brother, oh,
อ่า yeah
P Charlie always
อ่า
uh, talk about me.
โอ้
So he make this chance to come Thailand. So I really appreciate um everyone in Thailand, people very warm.
Wow.
Are you happy? Are you happy in Thailand?
Yeah, happy. How about food in Thailand that you like the most?
Uh, food,
Yeah, food.
um, khao kamu,
ข้าวขาหมู Wow.
khao kamu.
<laughs> And yes, what I mean, what do you feel today? Why you choose to come here in M B K Idol Exchange?
Ah, because in M B K, my family make L E D. Oh,
Ah.
and also here, uh, I can shopping many things.
Ah, yeah, yeah.
Thailand uniform or so that's why I come here.
อ่า
Wow. And ah, yeah.
Are you happy in Thailand?
Uh, Jaifu mangma.
Yeah, ใจฟูใจฟู Wow.
Jaifu, Jaifu.
<laughs> Yes, he's so handsome and so cute. And yes, uh, how long you stay here in Thailand?
Ah, this month or thirteen.
thirteen.
Yes.
Wow. And can I ask for my Thai fan? Mm, when you gonna come back again? <laughs>
Uh, maybe um next month because I want to come here every month.
Wow.
You know, and and plan to stay here, live here.
Wow, you plan to stay here?
Yeah, yeah, yeah. I want, I want.
ว้าว ยังไงก็ฝากแฟนๆ รายการแฟนๆ คนไทยด้วยนะครับเขาชอบประเทศไทยมากๆ เลยเขาบอกว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยเขาจะมาทุกเดือนเลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวอยากรู้ช่องทางของเขาไหมเขาเป็นนักแสดงจากเกาหลีนะ เดี๋ยวให้เขาฝากช่องทางนะครับ So uh, can you give your Instagram, your TikTok and for us?
Oh yeah, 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 yeah. Okay, uh, my Instagram I D is um, Uni Pasta, and TikTok I D is just Uni, W O O N I nine seven.
อ่า
Y for you. Bye.